ยังยังเดี๋ยวก่อน เอามือประกบแบบนี้ แล้วนั่งลงไปที่พื้นโอเคไหมนั่งอีกนั่งอีกเอาก้นลงไปที่พื้นเลยยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือประกบมือประกบมือประกบ
<laughs> ใจเย็นดิใจใจใจเย็น
เก็บลม นั่งลงไปอีกนั่งลงไปอีกได้เปล่าได้เปล่านั่งลงไปอีกได้เปล่า
อืม
เอาก้นเอาก้นนั่งลงไปเอาใหม่เอาใหม่เอาก้นนั่งไปเดี๋ยวคุณครูลงไปด้วยอ่ะสามสองหนึ่งเอาขามาข้างหน้าเอาขามาข้างหน้าโอเคไหมเอาขามาข้างหน้าเอาใหม่เอาขากางขามาข้างหน้าแบบนี้ไม่ต้องเตะขาไม่ต้องเตะขาแล้วนั่งลงไปแบบนี้เอาขายื่นไปข้างหน้าเก็บลม
โอ้
โอ้เก่งอันนี้ดีมากเลยอันนี้ดีมากเลยอีกรอบหนึ่งได้ไหมเอาขาไปข้างหน้าอีกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพับขาเก็บลม
เก่งแล้วเก่ง โอ้โอ้เก่งจังเล
เก่งมาก
ย
อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามเอาขามาข้างหน้าอีก
<laughs> เอา
ต้องเอาขามาข้างหน้าอีกเดี๋ยวทำปลาโลมาแล้วถ้าทำท่านี้ได้ทำปลาโลมาได้เลยอู้
โอ้เก่งจังเลย
นานๆได้ไหมขอนานๆได้ไหมไหวไหมไม่ไหวขอห้าวิห้าวิได้ไหม
<laughs> นับหนึ่งสองสามก่อนนิตา
หนึ่งสองสามขามาข้างหน้าหนึ่งสองสามสี่
อืมเก่งจังเลยโอ้ยเก่งจังเลย
ห้าหกโอ้โห เก่งมากเลยเย้เก่งเวอร์โอเคเดี๋ยวทบทวนของเก่าก่อน
ถึงเวลาหาหาว
เรามาทำ Baby Shark กันก่อน